เมื่อเช้านี้ก็ ข่าวว่าหลวงปู่ อุดม ทาง ทางนู้นทางไอ้พรเจริญทางนู้น ท่านก็อายุเก้าสิบกว่าปี ท่านได้มรณภาพที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ตอนบ่ายตอนตีสาม เขาก็ก็ เขาก็ไลน์มาบอกส่งข้อความส่ง ข้อความมาบอกทางศรีนครินทร์ก็แถลงข่าวออกมาด้วย เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นนี้นับวันหมดไปหมดไปเนี่ย เก้าสิบกว่าหลวงปู่ หลวงปู่สมภารเก้าสิบกว่า ที่อยู่ในรุ่นเก้าสิบก็ยังเหลือเท่าไหร่ เหลือหลวงปู่อุดม หลวงปู่เหลือง ได้มีใครหมดแล้วมั้ง นะเนาะ หมดแล้วหลวงปู่เหลืองหลวงปู่อุดมก็หมดแล้ว เมื่อเมื่อสองปีก่อนสองสามปีก่อนไปคุยกับ ไปคุยกับหลวงปู่สมภารคุยกับหลวงปู่อุดม แล้วก็โอ้ครูบาอาจารย์รุ่นนี้เพิ่นชักจะ ชักจะไปแหละพอคุยไปคุยไปโตอายุจักปีล่ะ ตอบเพิ่นแหละ คุยไปคุยไปโตอายุจักปีล่ะ <laughs> คุยไปต่อไปก็ตอบไปแล้วก็คุยต่อไปอีกเดี๋ยวพระใหญ่โตอายุจักปีเหรอ <laughs> โอ้ชักไปแล้วครูบาอาจารย์เนี่ย <laughs> คุยไปสักพักหนึ่งถึงตอบไปแล้วเนี่ย โอ้ยขาน้อยอายุหกสิบเก้ากว่าปีก็พอเมื่อ คุยไปคุยมาโตอายุจักปีแล้วอ่ะ <laughs> เรียกว่าเออชักชักอย่าเลิกแสดงออกแล้วดิ ขนาดหลวงพ่อเองเนี่ยเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปีปีนี้เนี่ย ก็ชักจะแสดงออกเหมือนกันเออ เพราะฉะนั้นสังขารร่างกายของคนเราเนี่ย มันมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็คือความเสื่อมสิ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะประมาทนอนใจไม่ได้เด้อในกองสังขารของทุกคนเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะแก่เฒ่าหนุ่มสาวเด็กเล็กก็แก่ประมาทไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่มันมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงเตือนพวกเราทั้งหลายในในปัจฉิมโอวาทว่าวยะธรรมาสังขาราอปมาเดนะสัมปาเดถา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่แหละคนเราจะได้คุณค่าได้แก่นสารสาระในชีวิตก็เพราะสร้างคุณสร้างประโยชน์ขึ้นมาต่อตนเองและต่อสังคมเท่านั้น นอกนั้นไม่ได้อะไรเลย ได้แต่เฉพาะอาศัยกันอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งเกี่ยวข้องกันไปวันหนึ่งวันหนึ่ง โลกนี้เป็นทางผ่านของพวกเราเท่านั้นเอง มันไม่ได้ของยั่งยืน เราเราเดินเราเกิดขึ้นมาคืออุบัติเกิดขึ้นมาเหมือนเราเริ่มต้นทาง แล้วเราก็เดินไปเดินไปเดินไปถึงที่สุดเราก็ออกจากทาง เพราะนั้นโลกนี้เป็นทางผ่านของเราเท่านั้นเอง เออ เราจะมาไอ้สิ่งทั้งหลายอยู่บนโลกนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่อดไม่อยากไม่ขาดไม่เขินมีอย่างสมบูรณ์ ทำไมถึงมันสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาก็เพราะมันไม่มีใครสามารถมาขนเอาไปได้ด้วย เราจะมาเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามถึงที่สุดเราก็วางไว้คืนเจ้าของเดิมของโลก เราจะมาเกี่ยวข้องยศถาบรรดาศักดิ์บนบ่าไหล่เรา เราจะมาเกี่ยวข้องกับเงินทองทรัพย์สมบัติเข้าของทั้งหลาย มากน้อยขนาดไหนก็ตาม ถึงที่สุดแล้วเราวางคืนเจ้าของเข้าไปก็คือโลกนี้เอง เพราะนั้นโลกนี้จึงไม่ไม่ไม่เคยขาดเขินมีแต่ความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ถ้าใครเข้ามาอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วเดินทางไปแล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรไฟฟ้าอะไรวัตถุของกูแล้วก็โกยไปด้วยโกยไปด้วยโลกทุกวันนี้คงจะไม่เหลือให้พวกเรามาจับต้องอย่างทุกวันนี้หรอก แต่นี่มันไม่มีไม่มีใครจะโกยไปได้ด้วย มีแต่ เอ่อมีแต่ ลูบคำไปเรื่อยลูบคำไปตามทางไปเรื่อยลูบคำไปเรื่อยเรื่อยไป แล้วถึงที่สุดก็ออกจากทางนี้ไปคือความตายมันเยือน นะแต่มีอยู่สองกองนั้นนะที่เราจะไฟฟ้าเอาไปด้วยเลย สองกองนั่นก็คือมีกับกองบุญกับกองบาป นี่แหละจะเป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริงเลย ในขณะที่เราเดินทางอยู่บนเส้นทางของโลกนี้ก่อนที่เราจะออกจากทางนี้ ก็มีแต่โกยเอาสองกองนี้แหละไป ถ้าเราโกยเอากองบาปก็ไม่ได้แตกต่างกับเราเดินไปบนเส้นทางนี้เราเก็บแต่ขยะ เก็บแต่ขยะกอบโกยแต่ขยะหามหอบหีบหอบหิ้วแบกหามแต่กองขยะ สกปรกโสโครกยังไงก็แบกหามแบกหามแบกหาม เพราะที่สุดชีวิตของเราอยู่ด้วยความสกปรกโสโครก แล้วก็ออกจากทางนี้ก็ออกไปด้วยความสกปรกโสโครก ไอ้ความสกปรกโสโครกมันจะมีแต่มีแต่ทำให้เราพวกเราเจริญได้ไหมไม่ได้หรอกไม่มีแต่กดถ่วงเราลงไป ให้จมลงไปจมลงไปทั้งนั้นเนี่ย เออ แต่อีกกองหนึ่งคือกองบุญก็เปรียบเทียบเหมือนกับเราเดินทางไปเราก็เก็บเพชรเก็บพลอยไปเรื่อยเก็บเพชรเก็บพลอยไปบนเส้นทางนี้ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งนั่นแหละ อยู่ในบ้านเราก็เก็บเพชรเก็บพลอยได้เข้ามาวัดเราก็เก็บเพชรเก็บพลอยได้ เราเข้าบ้านเข้าเมืองเข้าป่าเข้าเขาเก็บเพชรเก็บพลอยได้ทั้งนั้นแหละที่ไหนก็มีทั้งบุญมีทั้งบาปให้พวกเราเก็บทั้งนั้นแหละ ถ้าเราเก็บเพชรเก็บพลอยเก็บบุญเก็บกุศล เราจะมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสมีแต่ความโก้หรู ผลที่สุดเราออกจากทางนี้ออกไปด้วยความเบิกบานความผ่องใส ชีวิตของเรามันก็นำพาไปสู่ความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ ท่านจึงเตือนพวกเราอย่าประมาทสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาแล้วทุกวันนี้ยิ่งยิ่งไปใหญ่เลย เพราะครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมผู้ รัตตัญญูมีอายุยืนยาวเนี่ย ลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลง เหลือพระรุ่นใหม่ขึ้นมา เราก็ไม่ทราบว่าท่านจะเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมให้เป็นที่พึ่งในด้านธรรมะด้านด้านข้อปฏิบัติของเราได้ไหม มันไม่มีอะไรบอก กล่าวได้ไม่มีอะไรเป็น เป็นที่แน่นอนใจได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่นอนใจที่สุดแน่ใจที่สุดก็คือสร้างตัวของเราเองนั่นแหละ ในมงคลสูตรท่านว่าไอ้ไอ้ สมานานันจะทัสนังเอตัมมังหรือมุตตมัง การได้ทัศนาคือได้พบสมณะคือผู้สงบผู้ทรงอรรถทรงธรรมเป็นมงคลอย่างสูงสุดแต่แล้วเราเราจะไปไหนล่ะไม่ไม่มีใครแฝงคอบอกขึ้นเอาป้ายแฝงคอบอกผู้ข้านี่เป็นสมณะเด้อ ผู้ข้านี่เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมเด้อ มันไม่มีใครแฝงคอบอกบอกเราได้บอกเราไว้นี่ ใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ไปเจอของจริงก็ได้เจอของปลอมก็ได้ทั้งนั้นแหละมันไม่มีอะไรยืนยันได้ แต่ของจริงแท้แน่นอนก็คือเราสร้างเราเองให้เป็นสมณะ สร้างจิตใจของเราให้มีความสงบเป็นสมณะเสียเอง นี่สัมผัสกับสมณะภายในนี่เป็นของประเสริฐที่สุดเป็นมงคลอันสูงสุด ที่เราได้ทัศนาสมนานั้นจะทัศนัง ภายในนี่แหละเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างแท้จริง ตอนนี้สมณะภายในจะเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะ ก็เกิดขึ้นมาจากการได้ยินได้ฟังได้ได้คบค้า สมาคมกับ บัณฑิตนี่แหละ ท่านจึงบอกว่าอะเสวนาจะบาลานังบัณฑิตานันจะเสวนา อ่าเอตมังหรือพุทธมัง การไม่คบคนพาลสมานเป็นมิตรการเสพบัณฑิตพิรมสมาน นะ เราก็หาคบบัณฑิตคือผู้ทรงอรรถทรงธรรมผู้รู้ผู้ฉลาดในข้ออรรถข้อธรรม มีข้อวัดมีข้อปฏิบัติ ที่สมบูรณ์ด้วย ด้วยอรรถด้วยธรรม นั่นเราหาคบค้าสมาคมกับบัณฑิตอย่างนั้น แล้วก็เราหลีกเล้น หลีกเล้นแต่กับพาลชน พาลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกินกัญชา การพนันการพนันขี้เหล้าเจ้าชู้ ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่จูงชีวิตของเราให้ตกต่ำไปเท่านั้นเนี่ย หลวงปู่ฟั่นเนี่ยท่านยังเคยถามศิษยานุศิษย์อยู่ตลอด ท่านบอกเจ้าอยากมีความสุขบ่ เจ้าอยากมีความเจริญบ่ เจ้าอยากมีครอบครัวที่ร่มเย็นบ่ เจ้าอยากมีครอบครัวที่มั่นคงยั่งยืนบ่ โอ้ยต้องการครับหลวงปู่ครับต้องการครับ ถ้าต้องการเจ้าละให้ได้สี่ข้อนี้ การพนันขี้เหล้าเจ้าชู้นี่ นั่นนะ ให้ละให้ได้เด็ดขาดเลยและชีวิตของเจ้าจะมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วเชื่อเถอะว่าถ้าใครละอบายมุขทั้งหลายเหล่านี้แล้วชีวิตเขาจะมีความสุขจริงๆพระพุทธเจ้ากล่าวสิ่งใดแล้วมีหนึ่งไม่มีสอง กล่าวอย่างไรแล้วต้องเป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนปุถุชนพวกเราเนี่ย เรากล่าวหนึ่งมันอาจจะเป็นสองก็ได้เรากล่าวสองอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ กล่าวผิดผิดพลาดพลาดแต่พระพุทธเจ้ากล่าวสิ่งใดแล้วไม่มีคำว่าผิด กล่าวอย่างไรแล้วเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าอบายมุข ถ้าแปลเป็นภาษาพวกเราทางแห่งความฉิบหายนะ ทางแห่งความฉิบหายถ้าใครไปหยิบใครไปจับต้องมันน่ะใครไป ประพฤติปฏิบัติตามนั้นน่ะฉิบหายแน่นอน ไม่ต้องให้มีใครมาแช่งชักหักกระดูกเราหรอก มีแต่คนยกยอปอปั้นเราขนาดไหนก็ตามเถอะฉิบหาย อบายมุขทางแห่งความฉิบหายแล้วไม่มีเจริญ หลวงปู่ฝั้นท่านพูดง่ายๆการพนันขี้เหล้าเจ้าชู้เนี่ยไป เออ นั่นแหละจดจำไว้ให้ขึ้นใจเลย เพราะออกคนไหนล่ะอยากให้อยากให้มีครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีความเจริญเนี่ยมีความสุขกันนะ จำไว้เลยเด้อส่วนมากมันมักจะออกไปในทางพวกพ่อออกนี่แล้ว ใช่ไหมล่ะ หาเงินหาทองแทนที่จะมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกอูลูกเมีย นู่น ลงเหล้าลงยานู่น ตามคับตามบาร์นู่นน่ะ ผลที่สุดก็ไปนู่นเป็นเจ้าชู้ประตูดินน่ะแหละกอกแกกกอกแกก หามากหาเลยหาเล็กหาน้อย มีบ้านเล็กบ้านน้อย ถ้าเป็นแบบนั้นนะต่อให้เป็นเศรษฐีต่อให้เป็นยศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลก็ตามเนี่ย พังทลายเปรียบประดุจเหมือนต้นไม้อะ มันจะต้นใหญ่โตขนาดไหนก็ตามถ้าเรามีกาฝากมาเกาะกินดูสิ กาฝากมาเกาะกินเลยแล้วมันจะไปรดน้ำพรวนดินดูแลให้มันต้นไม้มันเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นไปไม่ได้หรอกนอกจากเหี่ยวเฉาถึงที่สุดก็คือตายจากไป ครอบครัวของพวกเราก็เหมือนกันแหละ เป็นครอบครัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลมีฐานะเป็นมหาเศรษฐีแต่มีมากมีเลยมีนู่นมีบ้านเล็กบ้านน้อยมีบ้านใหญ่บ้านอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปเถอะไป ทั้งนั้นที่ปรารถนาความสุข ผลที่สุด อกแตกตายนั่นแหละไป เออ อกแตกตาย หาความสุขไม่ได้หรอกก็เอาเอาไฟเข้ามาในบ้านเอาไฟเข้ามาในครอบครัวแล้วมันจะมีความเย็นได้ยังไงอ่ะ มันก็ร้อนนั่นแหละผลที่สุดก็เผานั่น มันจะเผาใครมันเผาหัวใจเราน่ะก่อน เผาหัวใจเราจนกระทั่งพังทลายไปถึงลูกถึงเมียนู่นนะถึงลูกถึงหลานนู่นนะ เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกเราเนี่ยมันชั่วประเดี๋ยวประดาวมันไม่ได้ยั่งยืนเลย จะทำอะไรจะจะสร้างอะไรก็ทำให้มันสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นแก่นสารสาระทั้งต่อตนเองและต่อครอบครัวต่อสังคมนั่นน่ะ อะไรที่มันเป็นพิษเป็นโทษเป็นภัยเนี่ยละมันวางมันเพราะชีวิตของเราไม่ได้ยั่งยืนเลยนะเออถ้าชีวิตของเรายั่งยืนตลอดอนันตกาลไม่มีการแตกดับเลยเออเราจะไปจับซ้ายจับขวาจับเลอะจับเทอะอะไรก็เถอะก็ก็จับไปเถอะเรายังมีโอกาสล้างมีโอกาสชำระ อ่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลง แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย มันชั่วประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นน่ะอัจเจวกิจจะมาตับปังโกท่านยามรณังสุเว นะหิโนสังขรันตีนามห้าเสเนนมัจจุนา ความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุเลยว่าจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่ถ้าพญามัจจุราชมาถึงเราเวลาใดขณะใดอิริยาบถใดก็ตามเถอะ ไม่มีใครจะไปอ้อนวอนขอร้องติดสินบนต่อพญามัจจุราชได้เลย เราจะว่าฉันยังเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นหนุ่มเป็นสาวให้ฉันคอยให้ฉันแก่เฒ่าซะก่อนแล้วค่อยตาย การงานของฉันยังไม่เสร็จให้ฉันทำงานทำการเสร็จซะก่อนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวซะก่อนแล้วค่อยตาย หรือฉันมีเงินเป็นสิบสิบล้านไปจ้างพญามัจจุพญามัจจุราชสักสองสามล้านแล้วไม่ต้องตายเลย ท่านบอกว่ามหาเสเนนมัจจุนา ไม่มีใครจะไปต่อต้านต่อพญามัจจุราชผู้มีเสนาอันยิ่งใหญ่ได้เลย แต่รู้แน่ชัดว่าขณะนี้เวลานี้เนี่ยพญามัจจุราชแม้วิ่งตามเราอยู่แต่จะมาไม่ถึงเรา ก็เป็นโอกาสที่เราพวกเราจะมาเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมด้วยการสร้างสิ่งที่เป็นแก่นสารสาระขึ้นมา โดยเฉพาะพวกเราประมาทนอนใจไม่ได้เพราะความเป็นปุถุชน คนมีกิเลสอย่างเราเราท่านท่านเนี่ยประมาทนอนใจไม่ได้เลย เพราะประมาทนอนใจกันในขณะใดเวลาใดก็ไม่แน่ใจนะว่ากิเลสมันจะฟูเฟื่องขึ้นมาเอาเราไปเป็นข้าทาสของมัน ไม่ว่าจะเป็นข้าทาสของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิล้วนแต่ดึงเราลงไปในทางต่ำทั้งนั้นแหละ กิเลสมันไม่ดึงเราไปทางไปไปในทางสูงหรอก เพราะฉะนั้นความเป็นคนมีกิเลสคือปุถุชนเนี่ยจึงนอนใจไม่ได้ นอนใจประมาทไม่ได้ประมาทเมื่อไรกิเลสมันมาครอบงำปุ๊บเราเป็นข้าทาสมาเลย ทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการแต่เราก็ไม่มีกำลังเหนือมัน ผลที่สุดเราก็เป็นข้าทาสของมัน โกยเอาแต่ความชั่วช้าลามกเข้ามา โกยเอาแต่พิษพิษแต่โทษแต่ภัยเข้ามา แล้วเอาเข้ามามันไม่ได้เอาเข้ามาเฉพาะตัวของเราเองเนี่ยมันสาดจะเจอไอ้กระจายเปื้อนไปสู่ครอบครัวของเรา ลูกหลานภรรยาสามีเลอะเทอะเปื้อนไปหมด ถึงวงตระกูลนั่นน่ะเห็นไหม เพราะนั้นอย่าประมาทอย่านอนใจโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจเพื่อสร้างกำลังจิตกำลังใจขึ้นมาให้เหนือกำลังของกิเลส แม้ยังมีกิเลสอยู่ก็ตามแต่ให้ให้ให้กำลังแห่งธรรมะเหนือกำลังของกิเลส กิเลสมันมีตัวตนอยู่มันก็ไม่สามารถแสดงตัวตนได้แหละ เออนับตั้งแต่เบื้องต้นสร้างสมาธิให้มีขึ้นเกิดขึ้นภายในจิตในใจของพวกเราเอง สมาธิตัวนี้ตัวสำคัญ เป็นเบื้องต้น เพราะถ้าใจดวงนี้ไม่มีสมาธิมันก็เอ็นเอียงหวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบมาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกาย จิตมันใจมันเป็นผู้รับทราบมันก็เอียงเอียงไปกับสิ่งที่มาสัมผัสมากระทบ ถ้าสิ่งที่มาสัมผัสมากระทบด้วยรูปหรือด้วยเสียงแต่เป็นสิ่งที่ที่ไปกระทบความโกรธความโกรธก็ฟูเฟื่องขึ้นมา ผลที่สุดเราก็ไปเอียงไปทางในทางโกรธเป็นเครื่องมือของความโกรธ เอียงไปในทางรักเป็นเครื่องมือของกามราคะไป เห็นไหม มันก็มีแต่โทษมีแต่ภัย เพราะนั้นการสร้างสมาธิให้มีขึ้นภายขึ้นภายในจิตในใจของเราเป็นความสำคัญอย่างยิ่งสมาธิก็คือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง จิตที่มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงนะไม่มีอะไรที่มาครอบงำจิตใจดวงนี้ให้เอียงซ้ายเอียงขวาไปยินดียินร้ายได้ ตอนนี้จิตจะมีสมาธิได้ก็เพราะจิตมันมีความสงบ ถ้าจิตจะไม่มีความสงบมันจะไปหาสมาธิอะไรไม่ได้หรอกมันก็เล่เล่ล่อนล่อน เลาะแหละโลเลเหลวไหลไปเรื่อยเรื่อยตามเรื่องตามราวของมัน เพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเป็นเบื้องต้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง ครูบาอาจารย์ถึงเน้นเน้นให้พวกเราภาวนา จิตภาวนาตัวนี้ที่จะทำให้จิตเรามีความสงบ โดยยกเอาบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งขึ้นมาเป็นหลักยึดของจิตนั้นแหละด้วยความมีสติ เราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธก็หนักแน่นมั่นคงอยู่ในคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธเท่านั้นแหละอย่างอื่นไม่สนใจเอามันฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปกับคำว่าพุทโธดีละ หรือถ้าใครจะกำหนดอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเอา ฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในวิธีนั้นแหละวิธีเดียว อย่าไปจับนู่นจับนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เป็นคนนิสัยจับจดทำอะไรก็ไม่สำเร็จถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเราหมั่นภาวนาอยู่กับพุทโธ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 ไปเรื่อยอย่างนั้นนะ วันนี้ก็ทำพรุ่งนี้ก็ทำทำมันทุกวันเหมือนเรากินข้าวทุกวันนั่นแหละ ถ้าวันไหนยังไม่ได้ภาวนาอย่าไปนอนมัน มันจะง่วงจนตาแตกก็มันตาแตกไปดูถ้ายังไม่ได้ภาวนา เออ ขี้ไร้ขี้ร้ายก็ภาวนามันสัก ห้านาทีสิบนาที ถ้าเอาดีไปกว่านั้นก็เอามันเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปเลยยิ่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะมันเป็นการฝึกเป็นการอบรมสติ ให้มีความกล้าแข็งแน่นหนามั่นคงในการกำกับในการรักษาจิตใจดวงนี้ขึ้นมา นี่แหละถ้าพวกเราเป็นคนไม่ประมาทไม่นอนใจแหละชีวิตของพวกเราจะมีแก่นสารสาระมากที่สุดเพราะแก่นสารสาระของชีวิตมันอยู่ที่การกระทำไม่ได้อยู่ที่รูปร่างกลางตัวนี่ รูปร่างกลางตัวมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็คือความเสื่อมสิ้นไปมันจะมีคุณค่าอะไร มีคุณค่าอยู่ที่การนำเอารูปร่างกลางตัวเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ ในการสร้างคุณค่าขึ้นมา สร้างคุณคุณค่านี้แหละที่จะทำให้พวกเรามีความสุขได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็เตือนพวกเราทุกคน ให้พากันตื่นตัวมาดูที่ครูบาอาจารย์หมดลงหมดลงหมดลงแล้วเราจะไปนอนใจได้ไหมล่ะ เออ แล้วไม่ใช่เฉพาะครูบาอาจารย์ผู้ผู้ผู้มีอายุยืนยาวเท่านั้นที่ล้มลงครูบาอาจารย์ที่มีอายุน้อยๆก็ล้มลงล้มลงล้มลง จริงอยู่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ล้มลงก็มีผู้น้อยขึ้นมาทดแทนทดแทนเหมือนกับใบไม้แหละ ใบไม้ใบแก่มันหล่นลงมาก็มีใบอ่อนขึ้นมาทดแทน แต่ใบอ่อนทุกวันนี้มันมันมันไอ้พวกแมลงพวกอะไรมันมาเจาะมาไชมากัดมาอะไรต่ออะไรเยอะมาก อพอกว่าจะเป็นใบแก่ใบแก่ขาดขาดวิ่งวิ่งมันจะมีคุณค่าอะไร ถ้าเป็นใบไม้ที่ไม่สมบูรณ์ก็ไม่มีคุณค่าเป็นพระที่ไม่มีไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาที่สมบูรณ์ จะแก่เฒ่าขนาดไหนก็ไม่มีคุณค่า ถ้าเป็นพระแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเด็กพระเล็กพระน้อย ถ้ามีศีลมีสมาธิมีปัญญาสมบูรณ์แล้วมีคุณค่าที่สุด เป็นความสมบูรณ์อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่ข้อปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนอย่าพากันประมาทนอนใจตื่นตัวขึ้นมาตื่นตัวขึ้นมาอบรมจิตอบรมใจของตนเอง ให้สมบูรณ์ด้วยข้ออรรถข้อธรรมเสียแต่บัดนี้แล้วเราจะดำเนินไปบนเส้นทางแห่งธรรมะของพระพุทธเจ้าได้อย่างปลอดภัยแม้เรายังเป็นปุถุชนเรา กิเลสก็ไม่มีอำนาจเหนือเหนือพวกเราที่จะนำพวกเราไปเป็นข้าทาสของมันเรามีแต่ มีแต่ใช้เรือนกายนี้มาเป็นเครื่องมือของการประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญตลอดไปอย่างแน่นอนให้พากันตั้งใจน้อมนำไปปฏิบัติเด้อ อ่ารับพรนะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เดโย วิวัจจันตุสัมภโร โก วิทาน ตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภวะอภิวันทนาเส ริสานิต โวยตาปัจจายโน จาตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวดา รัตนตยเตยสัง โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุติชยสวาน สัตวาสาจายุจาเจวสิติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน ดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ช่วยกันช่วยกันดูแลกัน แบ่งปันกันไปเด้อ อยู่ด้วยกันมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนะ ไอ้ความมีน้ำจิตน้ำใจเนี่ยเราจะทำให้การอยู่ร่วมของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็น ถ้าที่ไหนสังคมใดเหือดแห้งด้วยน้ำจิตน้ำใจมีแต่ความเหือดแห้งมีแต่ความเห็นแก่ตัวแล้วที่นั่นน่ะเล่าร้อนที่สุดแต่ที่นั่นเศร้าหมองที่สุดไม่เป็นมงคลเลย เพราะนั้นมีอะไรเราก็แบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้ออ้าวทานอาหารซะก่อนนะ